สวัสดีครับไอซ์นะครับ ตอนนี้คำถามที่โดนถามบ่อยที่สุดเลยนะครับ คือพี่ไอซ์คิดถึงการเดินทางท่องเที่ยวหรือเปล่า พี่ไอซ์ไปต่างประเทศมาแล้วทั้งหมดกี่ประเทศ ชอบที่ไหนบ้าง รู้สึกยังไงบ้าง วันนี้นะครับมีเวลาไอซ์ก็เลยลองมานั่งรวบรวมว่าไอซ์เดินทางไปไหนมาแล้วบ้าง ถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงมากนะครับ ไม่ได้ออกเดินทางไปไหนเลยเป็นปีๆแล้วสำหรับการเดินทางไปต่างประเทศนะครับ คลิปนี้ไอซ์เลยตั้งชื่อว่า Road to หนึ่งร้อย ประเทศ เพราะว่าไอซ์ก็อยากที่จะไป หนึ่งร้อย ประเทศอย่างที่บอกนะฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้ตั้งเป้าไว้ขนาดนั้นหรอกว่ามันจะต้องร้อยประเทศ หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศ หรือว่ามากหรือว่าน้อยกว่านั้น แต่ว่ามันเหมือนพอไปแล้วเราก็อยากไปเรื่อยๆ ซึ่งพอมานั่งนับจริงๆแล้วเนี่ยไอซ์เดินทางมาแล้วประมาณกว่าเก้าสิบ ประเทศ ก็คือเดินทางช่วงที่ไปถี่ๆมากๆ เริ่มที่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก่อน สองพันสิบห้า เนี่ยก็คือไปมาบ้างประปรายนะครับ แต่ว่า สองพันสิบห้า ถึง สองพันยี่สิบ ก่อนที่โควิดจะมาเนี่ยนะครับ พูดง่ายๆก็คือ ห้า ปีไอไปมาทั้งหมด หกสิบสี่ ทริปก็ประมาณกว่า ห้าสิบ ประเทศ เฉลี่ย หนึ่ง เดือน หนึ่ง ทริปเลยก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะให้ฟังกันว่าช่วง ห้า ปีนี้ไอไปประเทศไหน แต่ละทริปเนี่ยไปที่ไหนมาบ้างกับคลิปนี้ Road to หนึ่งร้อย ประเทศ ไอซ์ ศรัณยูครับ มาเริ่มต้นที่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สองพันสิบห้า นะครับ เอาตั้งแต่ทริปแรกไล่ไปจนถึงปลายปีเลยนะครับ เริ่มที่พม่าไปย่างกุ้งครับ อันนี้ตั้งใจไปไหว้พระที่เจดีย์ชเวดากองนะครับ แล้วก็มาทริปที่สอง ลาวครับ ไปวังเวียง เป็นหนึ่งในเมืองที่ชอบมากๆเลย ทริปที่สาม ไปเวียดนามครับ ก็ไปซาปา ฮานอย ฮาลองเบย์ครับ ทริปที่สี่ ไปจีนไปต้าลี่ ลี่เจียง ขึ้นไปบนภูเขาหิมะมังกรหยกนะครับ ทริปที่ ห้า ครับ ไปฝรั่งเศสก็ไปปารีส แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้ไปดิสนีย์แลนด์ที่ฝรั่งเศสด้วยนะครับ ทริปที่ หก ไปบรูไน ประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนของเรานั่นเอง ทริปที่ เจ็ด ไปญี่ปุ่นครับ ไปฮอกไกโด ทริปที่ แปด ครับ ไปออสเตรเลีย ไปซิดนีย์ แล้วก็ไปเมลเบิร์นครับ ทริปที่ เก้า ไปสวิตเซอร์แลนด์ ถ้าจำไม่ผิดไปหลายเมืองนะครับ ไปซูริก ลูเซิร์น เบิร์นด้วยนะครับ แล้วก็เลาเทอร์บุนเนน ทริปที่ สิบ ไปสเปน ไปลงมาดริด แล้วก็ไปบาร์เซโลนา แล้วก็ไปโปรตุเกส สองประเทศพร้อมกันนะครับ ทริปที่ สิบเอ็ด แล้วไหม ใครช่วยไอ้นับอยู่บ้าง ทริปที่ สิบเอ็ด นะครับ ไปญี่ปุ่นครับ เมืองฮิโรชิมาครับ ไปดูเสาที่เป็นเสาสีส้มอยู่กลางน้ำนะครับ เขาเรียกเสาอะไร เหมือนเป็นเกี่ยวกับความเชื่อทางศาสนา ทริปที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เอางง ไอซ์ศรัณยูตัวจริง เอาใหม่นับ ทริปที่ สิบสาม นะครับ อิตาลี อันนี้น่าจะไปโรม ไปปีซ่า แล้วก็ไปเวนิส ทริปที่ สิบสี่ ครับ อันนี้ไปหลายประเทศเลยนะครับ ไปเยอรมัน เบลเยียม แล้วก็ออสเตรีย ทริปที่ สิบห้า ปิดท้ายทริปของ สองพันสิบห้า ไปฟิลิปปินส์ครับ มาต่อที่ สองพันสิบหก สองพันห้าร้ ห้าสิบเก้า เริ่มที่ประเทศแรก ยู เอส เอ ครับ ไปบอสตัน นิวยอร์กนะครับ แล้วก็ข้ามไปแคนาดา เพื่อที่จะไปโทรอนโต แล้วก็ไปดูน้ำตกไนแองการา อันนี้ทริปแรกของปี ทริปที่สองนะครับ ไปลาว เวียงจันทร์ครับ ทริปที่สาม ไปฮ่องกง มาเก๊าครับ ทริปที่สี่ ไปเซาท์แอฟริกาครับ แอฟริกาใต้ครับ ก็ไปลงโจฮันเนสเบิร์กนะครับ ทริปที่ห้าครับ ไปกัมพูชาครับ ทริปที่หก ไปสองประเทศครับ ไปเยอรมันแล้วก็โปแลนด์ ไปดูค่ายกักกันอัลชวิทนะครับ ทริปที่เจ็ด ไป อิหร่านครับ เริ่มเรียบเรียงสติไม่ถูก ทริปที่แปดครับ ไปสกอตแลนด์ ไอร์แลนด์ครับ แล้วก็ไอร์แลนด์เหนือด้วยนะครับ ทริปที่เก้า ไป ยู เอส เอ อีกแล้ว ไปอเมริกานะครับ ครั้งนี้ไปซีแอตเทิลครับ แล้วก็ข้ามไป阿拉สกา แล้วก็ไปแคนาดาด้วยนะครับ ไปฝั่งแวนคูเวอร์ครับ ทริปที่สิบ อันนี้หลายประเทศติดๆกันนะครับ บินไปลงฟินแลนด์ แล้วก็ข้ามไปลิทัวเนีย เอสโตเนีย แล้วก็ลัตเวีย ทริปที่สิบเอ็ดไปศรีลังกาครับ ทริปที่สิบสอง ไปโอมาน อันนี้ไปกับแม่ที่เคยมีข่าวจะจมน้ำตายเพราะว่าอาจหาญห้าวเกินเหตุเข้าไปในถ้ำที่ต้องว่ายน้ำนะครับ เดี๋ยวค่อยมาแจกแจงอีกทีทริปนี้ ทริปที่เท่าไหร่แล้วอ่ะ <laughs> สมองสลันยู ทริปที่สิบสอง พม่าครับ ทริปที่สิบสาม เฮ้ยไม่ดิ
ทริปที่ สิบสอง ไปโอมาน ทริปที่ สิบสอง พม่าครับ
ไอ้นับอะไรเนี่ย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า
ตะกี้ต่อจากโอมานและพม่าทริปที่เท่าไหร่ครับ แต่ทริปที่สิบห้าปิดท้ายปลายปีคือบัลแกเรีย คือจะนึกถึงโยเกิร์ตใช่ไหมโรมาเนียนึกถึงอะไรก็นึกถึงท่านเขาแดคิวล่านะครับ ต่อเลยนะ สองพันห้าร้อยหกสิบ สองพันสิบเจ็ด เดี๋ยวนับก่อนนะ เดี๋ยวผิด โอเค ไปทั้งหมด สิบสี่ ทริปครับ ช่วยไอ้นับด้วยนะครับ เพราะว่าสรัญยูสติดีมาก เอธิโอเปียนะครับ ทริปแรกไปดูลาวาในภูเขาไฟ ทริปที่สอง ญี่ปุ่นไปเกียวโตโอซาก้านะครับทริปที่สาม อันนี้ไปหลายประเทศเลย มีสโลเวเนีย โครเอเชีย บอสเนีย แล้วก็มอนเตเนโกรนะครับ ทริปที่สี่ ไปญี่ปุ่น ทริปที่ห้า อันนี้หลายประเทศเหมือนกัน ไปอัลเบเนีย โคโซโว มาซิโดเนีย และก็เซอร์เบีย ทริปที่หก ไปอเมริกาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไป แอล เอ แคลิฟอร์เนียนะครับ แล้วก็อาจจะข้ามไปแถบสะพานโกลเด้นเกตอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหน ซานฟรานซิสโก ถูกต้องนะครับ ทริปที่เจ็ด ไปจีนครับ ทริปที่แปด ไปมาดากัสการ์ หลายคนจะเข้าใจว่ามาดากัสการ์จะมีแบบสัตว์เยอะแยะเต็มไปหมดเลย อย่างที่เราดูในหนังนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่แบบนั้น เดี๋ยวค่อยมาแจกแจงให้ฟังทีหลังนะครับ ทริปที่เก้า ไปบังคลาเทศครับ ทริปที่สิบ ไปจีน ไปเซี่ยงไฮ้ อันนี้เป็น request จากน้องสาวนะครับ เพราะว่าอยากไปดิสนีย์แลนด์ตอนนั้นเปิดใหม่ที่เซี่ยงไฮ้ ทริปที่สิบเอ็ด ไปมองโกเลีย ทริปนี้ที่มีเรื่องเล่าเยอะแยะมากมายก็คือตกเครื่องจะมาทำงานไม่ทันนะครับ เพราะว่ามองโกเลียเนี่ยสภาพอากาศเขาเปลี่ยนแปลงบ่อยมาก แล้วก็ทำให้เครื่องบินเขาบางที delay delay หนึ่งวัน ไม่ได้ delay เป็นชั่วโมงนะครับ ทริปที่สิบ เท่าไหร่แล้วเนี่ย สิบเอ็ด ดิ เฮ้ย สิบสอง ดิ ไปจีน ไปซีอาน ไปสุสานจินซีฮ่องเต้นะครับ อันนี้ก็โอ้โหเรื่องเล่าเยอะมาก ไปวันชาติจีน ไม่ได้เช็คก่อนเลยว่านั่นคือวันชาติจีน คนเป็นล้าน แล้วก็ไปเที่ยวพร้อมเขา ทริปที่ สิบสาม ไปไต้หวัน อันนี้ไปกับที่บ้านไปทั้งครอบครัว แล้วก็ทริปที่ สิบสี่ ปิดท้ายทริปของปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ไปนิวยอร์กอเมริกา
ไอลืม เดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบเจ็ด มีไปปีนังมาเลเซียด้วย
มาต่อกันที่ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปี สองพันสิบแปด นะครับ ปีนี้เนี่ยไปไม่เยอะมากนะครับ ไป แปด ทริป เพราะว่าน่าจะเป็นปีที่ติดภารกิจต่อเนื่องในการถ่ายงานนู่นนั่นนี่นะครับ คือไปฝรั่งเศสทริปแรก ไปเกาหลีทริปที่สองนะครับ ไปเลบานอนทริปที่สาม ไปกัมพูชาทริปที่สี่ ไปอินโดนีเซียทริปที่ห้า ไปญี่ปุ่นทริปที่หกนะครับ ไปเดนมาร์ก นอร์เวย์ สวีเดน แล้วก็ฟินแลนด์นี่เป็นทริปที่เจ็ด ทริปที่แปด เป็นจอร์เจีย อาร์เมเนียนะครับผม เอาล่ะ ใกล้จะครบ ห้า ปีนะครับ มาที่ สองพันสิบเก้า หรือว่า สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไปทั้งหมด สิบ ทริป มีที่ไหนบ้าง ที่แรก อียิปต์ ทริปสอง ไอซ์แลนด์ครับ ไปล่าแสงเหนือ ทริปที่สาม ฮ่องกงครับ ทริปที่สี่ ไปมาลดีฟ ทริปที่ห้า ไปลาว ไปวังเวียงอีกแล้วเห็นไหม ชอบวังเวียงมาก สวยมาก เดี๋ยวอยากเล่าวังเวียงเป็น อี พี แยกให้ฟังเลยอะทริปที่หก ไปยูเครน ก็ไปดูเชอร์โนบิล ใครเป็นแฟนของซีรีส์เชอร์โนบิลก็เชื่อว่าทุกคนอยากไปดูเหมือนไอซ์อยากไปเห็นนะครับ ทริปที่เจ็ด ไปเคนยาแทนซาเนีย อันนี้เป็น request ของคุณครูสมยศ คุณพ่อไอซ์นั่นเอง พ่ออยากไปส่องสัตว์ที่เคนยาแทนซาเนีย เรื่องเล่าเยอะมาก เดี๋ยวเล่าเป็น อี พี แยกให้ฟังนะครับ ทริปที่แปด ไปฝรั่งเศสนะครับ อันนี้เป็นการไปที่เขาเรียกอะไรเป็นทริปสั้นๆมากประมาณ สาม วันครึ่ง กระเฮี้ยนกระหือรืออยากที่จะไปมากนะครับ ทริปที่เก้า ไปญี่ปุ่น และก็ทริปที่สิบ ไปอิตาลีประมาณ สาม วันเหมือนกันนะครับ เป็นอีกหนึ่งทริปที่กระเฮี้ยนกระหือรือ อยากเดินทางมาก
อ่า ฝรั่งเศสปี สองพันสิบเก้า ศรัณยูลืมบอกไปว่าไปโมนาโคด้วยนะครับ
แล้วมาถึง สอง ทริปสุดท้ายก่อนที่จะ ไม่ได้ออกเดินทางไปต่างประเทศอีก เนื่องจากโควิดระบาดนะครับ ก็คือต้นปี สองพันยี่สิบ ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม มกราคมไปเวียดนามครับ ไปดานัง ฮอยอัน บานาฮิลนะครับ เดือนกุมภาพันธ์ ทริปสุดท้ายในตอนนี้ที่ไปต่างประเทศก็คือไปมันทะเล และก็ไปพุกามที่พม่าครับ นี่คือทริปทั้งหมดที่ไอซ์ไปมาตั้งแต่ปี ห้าแปด จนถึงต้นปี หกสาม นะครับ หลายคนถามว่าไอซ์เดินทางหนักขนาดนี้ทำไม จริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนไม่ได้ตั้งใจตั้งแต่แรก แต่ว่ามันก็มีจุดเริ่มต้นเหมือนกันครับ ไอซ์จะเล่าให้ฟังคร่าวๆว่าพอปลายปี ห้าเจ็ด อ่ะ ไอซ์มีความตั้งใจว่าไอซ์อยากลองไปใช้ชีวิตในต่างประเทศ ต้องเล่าย้อนกลับไปว่าไอซ์จะหมดสัญญากับค่ายช่วงต้นปี ห้าแปด ไอซ์ก็เลย plan ตัวเองตั้งแต่ประมาณกลางปี ห้าแปด ว่าไอซ์อยากลองไปใช้ชีวิตในต่างประเทศ อยากไปเรียนสิ่งที่อยากเรียน สิ่งที่สนใจอาจจะแบบ สอง ปี สาม ปีอะไรเงี้ย แต่ว่าพอประมาณต้นปี ห้าแปด เนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ในชีวิตของไอซ์ที่ไอซ์จะต้องอยู่รับผิดชอบ กับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหลายๆคนก็น่าจะพอทราบเรื่องของอุบัติเหตุใช่ไหมครับความรับผิดชอบเป็นสิ่งสำคัญมากหลังจากนั้นไอซ์ก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเราไม่ต้องไปใช้ชีวิตในต่างประเทศแล้วแต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นการเดินทางไปต่างประเทศในที่ที่เราอยากไปโดยที่เบสอยู่ในประเทศไทยของเรานี่แหละแล้วก็เริ่มเดินทางไปเรื่อยๆอย่างที่บอกว่าไอไม่ได้ตั้งใจว่าเอ้ยจะต้องไปถี่ไปบ่อยแค่ไหนแต่พอมันเหมือนสตาร์ทเครื่องปุ๊บอะครับแล้วมันหยุดไม่ได้เหมือนมันแบบมันอยากรู้มันอยากเห็นมันอยากไปคือคนอะชอบถามไอว่าตั้งเป้าไว้กี่ประเทศจริงๆไออะไม่ได้ตั้งเป้าอะไรไว้เลยคือเหมือนรู้สึกอยากไปไหนเวลาได้เราพร้อมที่จะไปไอก็ไปจะสังเกตว่ามันจะมีประเทศบางประเทศที่ไอไปซ้ำๆหลายที่เพราะบางทีไอไปในที่ต่างเมืองกันหรือบางทีไปในเมืองเดิมแต่ไอยังรู้สึกว่าไอยังไม่เต็มอิ่มกับเมืองนั้นอะไรเงี้ยไอก็กลับไปที่นั่นอีกถามว่าไอได้อะไรจากการเดินทางไปต่างประเทศถึงไปบ่อยขนาดนั้นอย่างแรกที่ไอรู้สึกได้เลยมันคือเรื่องของอิสระคือคนฟังไออาจจะรู้สึกแบบอิสระอะไรก็ทุกคนก็มีอิสระอยู่แล้วไหมแต่ว่าสำหรับไออะไอเหมือนไอเข้าวงการตั้งแต่เด็กเป็นที่รู้จักตั้งแต่เด็กคือจริงๆมันเป็นสิ่งดีนะครับคือไม่ว่าไอจะเดินไปไหนคนก็จะรู้จักไอให้ความช่วยเหลือไอแบบว่าดีกับเราไปหมดเพราะว่าเหมือนเราเป็นที่รู้จักเขาให้ความเมตตาเอ็นดูเราอะไรเงี้ยแต่มันเหมือนเรายังไม่เคยได้ใช้ชีวิตแบบไม่มีคนรู้จักเลยจริงๆอะไรเงี้ยพอได้ไปต่างประเทศแล้วมันได้สัมผัส feel นั้นคือแบบตกรถตกเรือหลงทางพูดไม่รู้เรื่องโดนเขาด่าไม่มีใครช่วยอะไรเงี้ยมันได้ฝึกการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วมันเริ่มสนุกกับการได้เห็นโลกในมุมที่แตกต่างไปเรื่อยๆเพราะว่าอย่าลืมว่าแต่ละเมืองคนแต่ละพื้นที่เขาก็มีวัฒนธรรมการดำเนินชีวิตที่หลากหลายซึ่งมันก็สะท้อนออกมาในบุคลิกภาพหรือว่าสภาพบ้านเมืองของเขาอะไรเงี้ยไอ้ว่ามันมีเสน่ห์มากๆและก็สำหรับหลายๆคนที่กลัวว่าเอ้ยการเดินทางต่างประเทศเราเดินทางไม่ได้แน่เลยถ้าเราไม่ได้ภาษาจริงๆไอ้ก็งูงูปลาปลาประมาณนึงแล้วก็ไอ้ก็ไม่ได้ภาษาทุกภาษาบนโลกที่ไอ้เดินทางไปถูกไหมไอ้เชื่อว่าการที่เราจะพยายามสื่อสารผ่าน body language ภาษากายของเราเนี่ยหรือว่าความแบบ compromise ความแบบอ่อนโยนความมีมนุษยสัมพันธ์ของเราอ่ะมันจะทำให้เราสามารถติดต่อสื่อสารกับคนทุกที่แล้วก็เขาก็จะช่วยเหลือเราเองในทางกลับกันเราก็จะได้เรียนรู้ด้วยว่าเรามีวิธีการมองคนยังไงว่าคนนี้น่าจะเป็นมิตรจริงหรือเปล่าหรือว่าน่าจะอันตรายสำหรับเราหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกันที่เราแบบได้ใช้ชีวิตนะครับสำหรับ อี พี นี้เนี่ยไอซ์มาเล่าคร่าวๆเป็นการตอบคำถามให้กับน้องๆพี่ๆเพื่อนๆที่ ดี เอ็ม มาถามไอซ์ว่าในช่วงที่ไอซ์เดินทางหนักๆเนี่ยไอซ์ไปไหนมาบ้างก็เลยรวบรวมมาให้ดูกันนะฮะว่า ห้า ปีตั้งแต่ ห้าแปด ถึงต้นปี หกสาม เนี่ยไปไหนมาบ้าง ส่วนรายละเอียดในแต่ละทริปหรือว่าแต่ละที่มีความน่าสนใจยังไงรวมถึงค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ต้องเดินทางยังไงอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวไอซ์จะมาแยกให้ฟังเป็น อี พี ย่อยๆแต่ละที่หรือว่าใครอยากฟังเรื่องราวของประเทศไหนใน หกสิบสี่ ทริปที่ไอซ์ไปมาเนี่ยคอมเมนต์มาบอกไอซ์นะครับว่าอยากฟังเรื่องอะไรแล้วเดี๋ยวไอซ์จะเล่าให้ฟังนะครับสำหรับหลายๆคนที่อยากที่จะเริ่มเดินทางอ้อลืมบอกไปว่าเกือบทั้งหมดของทริปเนี่ย แปด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของทริปเป็นการ backpack โดยไอซ์ไปคนเดียว เพราะฉะนั้นทุกคนก็ทำได้เหมือนไอซ์แน่นอนนะครับ เอางี้แล้วกันนะครับ ใครอยากรู้ว่าไอซ์ไปที่ไหนมาบ้างเนี่ย ลองนั่งย้อนไล่ดู ไอ จี ไอก็ได้นะครับ เรื่องเรื่องคืออยากให้ไป follow ไอ จี ไอนั่นเองนะครับ ไป follow ไอ จี ไอด้วย วันนี้ขอบคุณมากนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง ไอซ์ ศรัณยู Official ด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวไอก็จะมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆเกี่ยวกับทริปต่างประเทศทั้งหมดที่ไอไปนะครับ บ๊ายบาย